สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาชมวันนี้ค่ะ น้องหญิงแสงทองฟินแลนด์ค่ะ <laughs> ไม่ได้ว่าแบบนี้มาโดนแล้วนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ หายหน้าหายตาช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ น้องหญิงมีทำโปรไฟล์นะคะซูเปอร์สตาร์ <laughs> คือทุ่มเทมากค่ะพี่น้องทุ่มเทตั้งใจทำงานเขางานตั้งแต่เจ็ดโมงจนหอดหาทุ่มลังมือนะคะ เพื่อว่าอยากให้เราสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ก็เลยตั้งใจแบบสุดๆสุดชีวิตเลยนะคะ เป็น talent ที่เรียกว่าท้าทายหลายก็เลยช่วงนี้บ่ค่อยได้มาอัดคลิปลงช่องปานใดละกะอ่าไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างเพราะว่าเขางานแต่เช้าพี่น้องจ้าเขาไปทำงานเพื่อว่าอยากให้ความฝันของเจ้าของเป็นจริงนะคะ อยากให้อยู่แบบจุดสูงสุดของชีวิต และจะบอกว่า มื้อนี้ <laughs> สำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ พี่น้องจ้าสำเร็จนะคะ ไม่มีความพยาพยายามไหนจะไม่สำเร็จนะคะ ถ้าเราตั้งใจจริงนะคะ แต่ว่าก็ยอมรับว่ามีท้อบ้างนะคะ เครียดบ้าง กดดันบ้างนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เฮาแบบว่าจริงจังในชีวิตนะคะวันนี้เฮาก็เลยแบบ อาจจะตั้งใจเกินไปหรือเปล่าก็บ่รู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็สำเร็จนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น บ่แม่นจ้ะความพยายามอยู่ไสความสำเร็จก็อยู่นั่นนะจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ปรวัตรด้วยนะคะ ที่เข้ามาจ้ะอ่าอ่ากะช่วงนี้ก็จะดูแลเจ้าของคือเก่าค่ะ สุขภาพดูแลคือเก่า <laughs> ช่วงที่เฮ็ดงานตั้งแต่เจ็ดโมงฮอดห้าทุ่มนะคะก็บ่มีเวลากินข้าวหลายปานใดก็พยายามซื้อกับข้าวแล้วก็ห่อไปทำงานนำแล้วก็พกโกโก้ไปนำนะคะ พี่น้องจ๋าก็ซอยได้อยู่เด้ tie-in อีกแล้วนะคะ tie-in แบบเนียนๆ <laughs> บ่ได้ tie-in นะคะบอกอีหลีนะคะ ช่วงนั้นก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยให้น้องหญิงรู้สึกมีพลังงานและสามารถดูแลลูกค้าได้ดีมากๆเลยนะคะมื้อนี้ก็เลยอยากมาบอกให้ฟังว่าหลายๆคนเพิ่นถามมาว่าเอ้าคือบ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ได้ลงช่องเลยนะคะ เพราะว่าบ่มีบ่มีเวลาอีหลีเพราะว่าตั้งใจแบบโฟกัสกับงานประจำแบบคักเลยค่ะ ช่วงนี้คือโฟกัสอ่าถ้าว่างก็มาไลฟ์แต่ว่าเราไปทำงานแต่เช้าเราบ่สามารถที่จะมาไลฟ์ก่อนทำงานได้อย่างมื้อนี้อ่าบ่มีลูกค้าตอนเช้านะคะมีตอนเย็นแล้ววันที่หนึ่งนะคะสงสัยเพิ่นสิไปตั้งโตจักหน่อย <laughs> หลังจากที่แบบว่าดูแลลูกค้ามาเต็มที่ก็เมื่อยหมอยคือกันพี่น้องมื้อเช้าได้ยาพาราไปอ่าเม็ดนึงแล้ว วันนี้ก็เลยไม่ได้กินโกโก้นะคะมื้อนี้บ่ได้กินโกโก้เพราะว่าอยากเติมสารอาหารเข้าไปให้เต็มที่ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาโกโก้พกไปที่ทำงานนำไปกินระหว่างมื้อนะคะ เพราะว่ากินข้าวเช้าไป อ่าตั้งแต่ตอนแปดโมงเช้าหิวข้าวค่ะเพราะว่าปวดหัวปวดหัวเราต้องทานข้าวก่อนทานยาอยู่แล้วเนาะพี่น้องก็เลยไปกินข้าวก่อนกินยานะคะเป็นจังซี่ละค่ะเป็นคนแบบว่าตั้งใจทำงานถ้าอยากมีเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นน้องหญิงที่มาบอกนี่อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมีเป้าหมายนะคะในเป้าหมายของเจ้าของเช่น เอามีเป้าหมายในการลดน้ำหนักค่ะเฮากะจะสามารถที่จะ พยายามเฮ็ดจนมันลดได้อีหลีนะคะพี่น้องจ้าอยากให้อันดับแรกของก่อนที่เราจะลดอาหารหนึ่งใจเราต้องพร้อมน้องหญิงก็คือตั้งใจก่อนเราจะลดเราก็ต้องตั้งใจนะคะเราตั้งใจแล้วเราสั่งเราตั้งเป้าหมายค่ะคืออย่างน้องหญิงคือตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะทำซุปตาให้ได้ซุปเปอร์สตาร์นะคะก็คืออ่าเป็นที่หนึ่งนะคะ top trainer อันดับหนึ่งของทุกๆสาขานะคะกะ ลองสักครั้งหนึ่งความสำเร็จสักครั้งหนึ่งนะคะมันกะถ้าเขาสำเร็จเขาจะรู้สึกว่าภูมิใจนอกเหนือจากว่าเขาได้เงินแล้วเขาคือความภูมิใจและก็คือเหมือนความรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จสักครั้งหนึ่งดังที่เราตั้งใจแล้วมันทำได้มันโคตรจะดีใจแล้วก็โคตรจะภูมิใจนะคะผลพลอยได้ก็คือรายได้ของเราที่เพิ่มมากขึ้นพร้อมนั่นนะคะพี่น้องคือการกับเป้าหมายถ้าเราอยากลดน้ำหนักเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะลดเราจะใส่อ่า ซิกเราอยากมีซิกแพคหรือว่าอยากอ่าว่ามีพุงอยากให้พุงยุบใส่ชุดบิกินี่สวยๆอย่างสิพี่น้องมันก็คือเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะคะ ตั้งเป้าแล้วก็พยายามเฮ็ดแล้วก็ตั้งใจลดนะคะมันถามว่ามันจะเมื่อยแน่ทรมานแน่ลำบากแน่ แชร์ให้แล้วจ้ะขอบคุณค่ะแต่ว่าถามมันสำเร็จมากพี่น้องมันภูมิใจมันดีใจมันแบบเอ้ยเราทำได้มันคือดีใจอีหลีค่ะมันเกี่ยวกันในพี่น้องในเรื่องของการตั้งเป้าหมายความตั้งใจกับเป้าหมายนะคะมันจะเฮ็ดให้เจ้าสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จให้พี่น้องทุกคนนะคะ อ่าได้สมดังใจแล้วก็ได้สมดังเป้าหมายครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จครั้งที่สองครั้งที่สามตั้งใจไปเรื่อยๆทุกมื้อนะคะ ชีวิตเราไม่ได้มีวันเดียวนะคะเราเดินข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะมันต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นของเราสักมื้อหนึ่งนะคะตั้งใจดีเดี๋ยวมันก็ลดได้นะคะพี่น้อง วันนี้มาบอกให้ฟังมาแชร์ให้ฟังว่าน้องหญิงทำสำเร็จแล้ว ดีใจแห้งพี่น้องจ้าแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี้จะพยายามมาไหลทุกมื้อนะคะถ้ามีเวลาว่างหรือว่าทางหายไปหรือขาดไปก็ต้องขออภัยหลายๆเพราะว่าตั้งใจอยู่ ตั้งแต่พี่กินกาแฟโกโก้ดีท็อกก่อนจะกินน้ำหนักหกสิบเอ็ดทุกวันนี้ห้าสิบเจ็ดค่ะตบมือพี่เจนจิราค่ะ ตามเป้าหมายสุดยอดมากค่ะนี่แหละค่ะคนตั้งใจนะคะยังไงผลลัพธ์ที่ได้มันดีอยู่แล้วค่ะพี่น้องจ้าคือจังน้องหญิงถามว่าเมื่อยบอท้อบอบางครั้งก็ท้อ แต่เราก็กลับมาฮึดสู้นะคะบางคนว่ากินแล้วก็บ่ลดลองทำวิธีการใหม่ๆลองปรับวิธีใหม่ๆกาแฟมีโปรโมชั่นไหมคะตอนนี้ตอนนี้โปรโมชั่นปีใหม่ก็คือสามกล่องส่งฟรีนะคะอยากส่งมาความสุขอยากส่งความสุขให้ญาติพี่น้องให้เฮามีสุขภาพดีน้ำหนักลดคือกันกะ สั่งให้เพิ่นค่ะพี่น้องให้เพิ่นได้กินน้ำเฮานะคะให้เพิ่นได้กินของดีๆคือกันน้ำเฮากะ สามกล่องส่งให้ฟรีนะคะใครอยากให้ห่อของขวัญให้เดี๋ยวสิหาริบบิ้นมาผูกโบให้พี่น้องจ้าเอาเป็นโบสีแดงเลยนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ส่งไปในกล่องเลยห่อผูกโบทุกอันก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะพี่น้อง ถ้าใครอยากจะให้ผูกโบให้ก็บอกนะคะ เดี๋ยวน้อง Ying ส่งให้แล้วก็จัดโบน่ารักน่ารักผูกให้นะคะ พี่น้องจ้า แล้วก็ขออนุญาตแจ้งอีกเรื่องนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยตัวดีท็อกค่ะสำหรับผู้ใดที่สั่งมาค่ะ อ่าสามกล่องเท่าไหร่คะน้อง Ying แปดร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะพี่เจนจิราแปดร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีค่ะ เพราะว่ากล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทมีสิบ หนึ่งกล่องมีสิบห่อนะคะ ไม่แพงเลยตกห่อละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ส่งฟรีบ่เสียค่าส่งจ้า น้อง Ying จะส่งให้นะคะ ก็เป็นของขวัญที่เหมาะสมนะคะเฮาให้สุขภาพนะคะ เพราะว่าอ่าตัวกาแฟโตโก้นี่มันได้สุขภาพดีพร้อมหุ่นดีอ่าอารมณ์ดีพร้อมได้กินโกโก้พี่น้องจ้านั่นแหละค่ะ ราคาแค่สองร้อยเก้าสิบบาทถือว่ามันเป็นราคาที่เป็นราคาที่เหมาะสมค่ะ ให้ของขวัญแบบน่ารักน่ารักค่ะบ่บ่ได้เกินกำลังเฮานะคะ พี่น้องจ้าก็เป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นหนึ่งที่อยากนำเสนอนะคะ เพราะว่า เฮาได้ส่งต่อสุขภาพให้คนอื่นนะคะหนึ่งได้บุญได้กุศลด้วยนะผู้อื่นเพิ่นก็หุ่นดีเพิ่นก็สิสุขใจพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพและหุ่นสวยด้วยนะคะ อ่าอีกเรื่องนึงที่จะแจ้งเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวดีท็อกค่ะต้องขออภัยหลายๆเพราะว่าแอดมินเพิ่นว่าเพิ่นส่งบ่ครบเมื่อวานนี้เพิ่นขาดของน้อง Ying ไปกล่องนึงเพราะว่าที่จริงเพิ่นบอกว่าจะส่งให้วันอังคารน่าจะฮอดอ่าตอนเช้าหรือตอนบ่ายของวันพุธนี่พี่น้องจ้าแต่ว่ากระทักเพิ่นไปแล้วก็บ่โกรธกันนะคะ พี่น้องเพิ่นอาจจะออเดอร์หลายเพราะว่าของดีท็อกมันขาดสต็อกมาโดนแล้วจากทางบริษัท ตอนนี้ของเขามาไทยแล้ว แล้วก็ ส่งเข้าบริษัทไปแล้วนะคะเพิ่นก็ทยอยส่งเพิ่นว่าสิส่งให้วันอังคารแต่ว่าทีนี้ไปเช็คกับระบบแล้วของมันยังไม่เข้าต้องขออภัยนะคะ ถ้าได้ของปุ๊บน้อง Ying จะรีบแพ็คส่งให้ทันทีน่าจะภายในมื้อนี้หรือมื้อเอ่อมื้อนี้เพิ่นส่งน่าจะบ่เกินมื้ออื่นของน่าจะฮอดแล้วนะคะ พี่น้องจ้าต้องขออภัยหลายๆค่ะ เพราะว่าดีท็อกมันขาดสต็อกมานานมาก ตอนนี้น้อง Ying ก็บ่มีกินค่ะเพราะว่าบ่มีตังค์เลยของหมดนะคะ ถ้ามาแล้วจะรีบส่งให้ทันทีนะคะฝ่าวส่งให้บ่อยากให้ทุกคนถ่าโดนค่ะน้อง Ying บ่มักให้ถ่าโดนอีหลีนะคะ ต้องขออภัยมากๆขออภัยณที่นี้แล้วก็ขอบคุณนะคะอ่าน้องที่เพิ่นสั่งมาเพิ่นว่าบ่เป็นหยังไม่เป็นไรค่ะรอได้เพิ่นโอนเงินมาแต่ก่อนหลายมื้อก็เกรงใจเพิ่นอยู่นะคะ ขออภัยหลายๆค่ะจะเดี๋ยวน้อง Ying จะรีบจัดส่งให้ทันทีค่ะบ่ให้ท่าโดนนะคะฮอดปุ๊บสั่งส่งปุ๊บเลยนะคะอย่างโกโก้กาแฟค่ะสั่งมาแล้วปุ๊บก็แพ็คก็เตรียมส่งให้ก็มีแล้วคือกัน อันนี้ต้องขอบคุณพี่แนนมากๆนะคะ สั่งมาเพิ่มอีกหกกล่องเพิ่งสั่งไปสั่งเพิ่มอีกเพราะว่าอ่าเพิ่นอาจจะกินหลายคนนะคะพี่น้องจ้าเบิดเพิ่นก็สั่งเลยทันทีก็ขอบคุณพี่แนนมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ต้องขออภัยสำหรับตัวดีท็อกมันขาดสต็อกนะคะน่าจะเข้ามาถึงบ่เกินมื้ออื่นมื้อนี้ส่งให้แน่นอนค่ะรีบจะฟ้าวส่งให้นะคะ ขออภัยจริง ๆ นะคะ พี่น้อง ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะน้อง Ying งานยุ่งนิดนึงต้องขออภัยนะคะบ่บ่ค่อยได้มาไลฟ์สด แต่ว่าจะพยายามมาไลฟ์สดทุกมื้อนะคะถ้ามีเวลานะคะ อาจจะเป็นตอนเช้าหรือบางเทื่อก็อาจจะเป็นตอนยามมื้อแลงนะคะ แล้วก็จะลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่รู้ว่าสิถ่ายอิหยัง เพราะว่างานยุ่งมาก มันเป็นช่วงปิดยอดเป็นตอนปลายปีนะคะพี่น้องจ้าก็เลยแบบว่า อ่าไปเคลียร์งานประจำนิดนึงแล้วก็คือจังหนองยิงบอกคือว่ามีเป้าหมายการจะทำ top top trainer superstar นะคะ ก็เลยแบบว่าตั้งใจมากเป็นพิเศษก็เลยโฟกัสนิดนึงนะคะ พี่น้องจ้าต้องขออภัยหลายๆที่บ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังให้เบิ่งแต่ว่ายังทำช่องเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ying แสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดคนเบิ่งกันอาจจะน้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ไม่หมดกำลังใจนะคะ ยังเฮ็ดต่อไปพี่น้องจ้ายังทำช่องต่อไปอยู่นะคะ กับว่าบอกมาบอกมากล่าวให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เขางานเที่ยงพี่น้องจ้า แต่ว่ามาไลฟ์สดสานิดนึงเพราะว่าคุณออมสินเพิ่นประชุมอยู่อย่างแบบว่าไลฟ์สดแล้วไปรบกวนอันพี่น้องนะคะ ก็เลยบ่ได้มาไลฟ์นะคะ อ่าวันนี้บ่มีหยังหลายค่ะมาบอกให้ฟังแล้วก็แจ้งโปรโมชั่นปีใหม่นะคะ สามกล่องส่งฟรีค่ะ ปีใหม่ถ้ามีโปรโมชั่นยังเพิ่มเติมสิมาแจ้งอีกนะคะ ของเบิร์ดกะสั่งไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงส่งให้ทันทีเพราะว่า ออเดอร์ อ่ากาแฟโกโก้นะคะ มาถึงแล้วเต็มห้องเลยนะคะ สิบสามลังพี่น้องมีเพียงพอส่งแน่นอนสวัสดีค่ะ น้องหญิงสวัสดีค่ะ มีของจัดส่งให้จัดเต็มนะคะ เดี๋ยวว่าสิกินวิตามินซีเพราะว่าร่างกายอ่อนแอแห้งช่วงนี้วิตามินซีต้องเต็มต้องเข้าแล้วนะคะ ต้องเติมวิตามินซีด่วนนะคะ เพราะว่า ร่างกายคืออ่อนแอมากเพราะเราใช้พลังงานเยอะมากพลังงานหนักจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้อยากฝากเรื่องนึงนะคะ แบบว่าตั้งเป้าหมายแล้วก็ตั้งใจในการลดนะคะ พยายามโฟกัสแล้วก็ใครมีปัญหาหยังทักมาค่ะ สงสัยหยังหรือวิธีการกินหยังยินดีให้คำปรึกษานะคะ อย่าขี้ขลาดอ่านก็พอ <laughs> หรือสะดวกสะดวกโทรก็โทรเข้ามาได้นะคะ ยินดีค่ะมื้อนี้ก็มาบอกกล่าวเล่าเรื่องส่ำนี้แล้วนะคะ พี่น้องจ้า นะคะ ฝากแล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ เดือนนี้นะคะ เริ่มต้นเดือนสุดท้ายของปีขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายไผตั้งเป้าว่าปีนี้จะเฮ็ดจังสันจังซี่ขอให้เดือนนี้เดือนสุดท้ายนี้นะคะ ให้สมดังตั้งใจที่ตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนาไว้นะคะ คือน้องหญิงกะ yes น้องหญิงก็ทำได้ตามที่ตั้งใจไว้แล้วก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ พี่น้องกะเอ้ยก่อนสิ้นปีนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ เป็นความตั้งใจสูงสุดนะคะ แต่ว่าก็ยังไปต่อนะคะ มันก็ยังได้เรื่อยๆนะคะ ยังมีเป้าหมายต่อไปแล้วยังสู้ต่อไปนะคะ ได้เป้านี้แล้วก็ยังมีเป้าสองเป้าสามเพื่อความท้าทายต่อไปนะคะ
รับเธอเลยไหม
สู้ๆนะคะ
รับเธอเลยไหม
โอ้ยอันนี้จ้ะพี่น้อง ซุปเปอร์สตาร์นะคะ ไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ส่วนต้นแล้วนะคะนี่ แล้วก็เป็น top trainer ของ The Fitness นะคะ พี่น้องจ้า สำเร็จแล้วเย้ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งเป้าแล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งไว้นะคะ เดือนสุดท้ายขอให้เป็นเดือนที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพชรศิรินะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็น้องหญิงอยากขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกท่านและก็ทุกๆคนที่สนับสนุนน้องหญิงนะคะ ตลอดปีนี้นะคะ ขอให้สนับสนุนกันอย่างนี้ตลอดปีตลอดไปนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เดือนนี้เดือนสุดท้ายจะต้องเป็นเดือนที่ดีของเรา มือนี้เป็นมือแรกของเดือนสุดท้าย เราจะเต็มที่กับทุกอย่างเต็มที่กับทุกวันนะคะ หลังจากนี้นะคะ ปีใหม่ขึ้นมาเราจะยิ่งก้าวหน้าเจริญเจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะคะ ยินดีด้วยจ้าซุปตาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากยอมรับว่าตอนแรกคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้อีหลีพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันได้มาแล้วมันภูมิใจอีหลีแล้วค่ะ มันเป็นสิ่งที่ยากแต่ว่าเราเฮ็ดได้แล้วมันทำได้แล้วมัน ภูมิใจพี่น้องอยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายแล้วก็เฮ็ดให้ได้ให้สำเร็จทุกๆคนค่ะพี่น้อง มาบอกให้ฟังบ่ฮู้ว่าอยากฟังบ่แต่ว่ามันเป็นความภูมิใจนะคะอากะถ้าสำเร็จแล้วมัน มันเลิศจริงๆค่ะมันหอมหวานจักสิว่าจังใดนะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้จะไปทำงานที่เฮาฮักอีกแล้วนะคะ ไหว้นักเลงมาก อย่างนี้ได้ไหมคะไอ้ตอม เอาใหม่ค่ะ ขอขออภัยค่ะไหว้ใหม่ ขออภัยนะคะ สู้ๆค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ รวมถึงน้องตอมนะคะ เดือนนี้ก็ไปอยู่อีซูซุแล้วนะคะ ขายรถแบรนด์อีซูซุนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จกลับมาเป็น top สิบอ่า top sales คือเก่านะคะน้องซาน้อง Ying อยู่แต่เก่าเพิ่นอยู่มาสด้าตอนนี้เพิ่นอยู่อีซูซุนะคะเป็นเป็น top sales ของฮอนด้านะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนสู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ เดือนนี้เดือนสุดท้ายทำให้เต็มที่ถ้าเดือนสุดท้ายเฮาเต็มที่ที่สุดแล้วมันบ่ดีขึ้นเฮาปรับใหม่ในเดือนหน้านะคะ แต่ Ying เชื่อว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีที่สุดของทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันไหลหนานะคะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวขอไปเติมวิตามินซีก่อนค่ะ ร่างกายอ่อนแอมากนะคะ ใจพร้อมกายก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย